อันนี้พ่อไถนาจะหว่านข้าวนะจ๊ะ ตอนนี้ตอนเย็นประมาณ5 โมงเย็นค่ะ เอาข้าวมาส่งพ่อค่ะ พ่อจะนอนนา ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้ อายุ70แล้วเก่งจังเลย บ่มีไผมาซอยเนาะ อันฝั่งนู้นเป็นภูเขานะคะ ชื่อว่าหยังภูเขาควายหรือเปล่านี่ล่ะ ของฝั่งลาวนะจ๊ะ ถ้าท้องฟ้าแจ้งๆนี่ จะสวยงามมากจะเขียวชอุ่มพุ่มไสว เราก็แอบเบิ่งวิวนะคะ อันนี้วิวทุ่งนา แถวปากคาดเนาะ <laughs> ปากคาดตอน5 โมงแลงนะคะ เอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคน เสียงรถไถอาจจะดังแน่นะ พายางยามมื้อแลง อันนี้สวนปาล์มนะคะ ข้างตรงนั้นเป็นหนอง บ่อยากย่างไปปานใด อันนั้นสวนปาล์ม <coughs> จะมองขึ้นไปพู้น อันนี้พอไถนาจะหว่านข้าว มุมนู้นเพิ่นคือจะปลูกข้าวแล้วมั้งคะ เห็นมีหุ่นไล่กาอยู่ตรงนู้นแล้วก็มีแต่สวนยาง สวนยาง สวนยาง ปาล์ม ยูคานิดนึงมั้ง ตรง แล้วก็สวนปาล์ม แล้วก็สวนยาง อันนี้คือบรรยากาศบ้านนอก บ้านนอกยามมื้อแลงนะจ๊ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งๆไปได้จ้า อันนี้หนองน้อยๆ เอาจ้ะ อันนี้ต้นอิหยังก็บ่รู้ ดอกเป็นแบบนี้ค่ะ อุ๊ย ยุง <laughs> สิ่งที่กลัวมากกว่าโควิดก็คือยุงนี่แหละ อันนี้บ่รู้ว่าดอกอิหยังนะคะ แต่สวยๆ ดูเด้ สวยจังเบย ก็ดอกอิหยังอะเนาะ เป็นหลายต้น บ่รู้ว่าดอกหยัง นี่บรรยากาศตอนยามมื้อแลงนะคะ 5 โมงแลง 5 โมงแลง 5 โมงแลง ยังบ่ค่ำ ยังบ่มืด ขี่มอไซค์คู่ใจมา มอไซค์ยามแม่ อันนี้คือบรรยากาศ สวนปาล์ม แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ ยุงเยอะจัง ยุงเยอะมากค่ะ ก็สิอยู่บ่โดน แป๊บๆ เขามาส่งพ่อซื่อๆ มื้อนี้ เฮ็ดอาหารที่แบบว่า ปิดหน้ากงหน้ากากล้างมือตลอดเวลาเฮ็ดอาหารร้อนให้พ่อกับแม่กินหุงข้าว บ่นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็เฮ็ดน้ำพริกกะปิ ตำใส่บักแข้งเยอะๆบักแข้งสดๆ แล้วก็ ใส่อะไรอีก กะปิปิ้งใส่ใบไพรนะคะหวานไพร หอมๆให้เกรียมๆหอมๆแล้วค่อยตำใส่บักแข้งกับบักเขือหลายๆ ใส่น้ำตาลนิดนึงใส่บักนาวนิดนึง น้ำร้อนนิดนึงก็โอเคแล้วค่ะ แล้วก็ต้มหน่อไม้ต้ม แหนงหน่อไม้มื้อแลงนี่ แล้วก็ผัดบวบ ใส่หมูยอให้แม่นิดนึง แซ่บบ่แซ่บก็อดเอา <laughs> นี่คือคอนเซปต์ของอีฉันค่ะแซ่บบ่แซ่บอดเอาแต่ว่าอยากเฮ็ดให้กินอยู่แต่ว่าแซ่บบ่รู้ แซ่บบ่แซ่บบ่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีหยังอีกเนาะมื้อนี้แกงจืดหมูใส่วุ้นเส้น มีไข่เจียวด้วยไข่เจียวมื้อนี้บ่ใส่หอมใส่ผักแป้นนะคะผักขึ้นฉ่ายบ่ภาษาไทย ผักแป้น ประมาณนั่นแหละ อาหารแลง แต่ตัวเองกินอิ่มกวยละค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกถ้าผู้ใดเคยอยู่บ้านนอกนี่จะรู้จักว่าคือต้นอีหยังนะคะ อันเนี้ย เจ้าของก็จำบ่ได้ จำบ่ได้ <laughs> เออ หมากใส่บาตรหมากใส่บาตรคิดว่าค่ะหมากใส่บาตร ถ้าผู้ใดเป็นคนไทยขออภัยในนั้นนะคะเพราะว่าภาษาอีสานเนี่ยเอิ้นบักเอิ้นหมากนะคะแปลว่าหน่วยแปลว่าผลนะ นี่หมากใส่บาตร ยามมันสุกมันสิเป็นสีเหลืองๆส้มๆข้างในมันจะเป็นเม็ดคือ passion fruit นะคะคือ passion fruit หรือว่าในจะเป็นพวกคือจังพวก เสาวรสจังซี่นะ passion fruit กะอันเดียวกันบ่น้อบ่แน่ใจนะคะ เม็ดคล้ายๆจังซั่นอันนี้เขาจะออกหวานหอมมีกลิ่นเฉพาะ มักหลายแต่น้อยๆนี่เบิ่งดูผู้ใดขึ้นฮอดบ้านบ่นี่ ถ่ายรูปมาให้เบิ่งสำหรับคนที่อยู่เมืองนอก <laughs> ได้โอกาสก็เลยคิดถึงตอนที่เจ้าของนั่งอยู่เมืองนอกนะเอาไว้ถ้าให้เจ้าของเบิ่งคือกัน อุ้ย อันนี้ผักกระโดนนะคะ เบี้ยผักกระโดน เสียงอีกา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  อันนี้เบี้ยผักกระโดนค่ะ อันนี้ผักกระโดนท่ามนะคะ ก็คือผักกระโดนท่ามนี่ก็คือผักกระโดนที่อยู่นำนาเนาะ อยู่นำแบบเนี้ย บ่แม่นอันนั้น อันนั้นดอกไม้ที่เฮาไปไหว้พระ ดอกแย้มขนบ่ เขาเอิ้นว่าดอกแย้มขนบ่คะ นี่ ประมาณนี้ บรรยากาศป่าดงนะคะ มื้อนี้ป่าดงป่าดง เห็นไหม อันนี้กล้องใหม่นะคะ ก็เลยบ่มั่นใจว่ามันซูมจั่งใด อิหยังจั่งใดเนาะ อันนี้ดอกแย้มขนนะคะ แย้มขน แล้ว โอ้ย ต้นอันนี้บ่ได้เห็นหลายปีแล้วค่ะ มันเป็นหญ้าวัชพืช แล้วที่อยากนำเสนอก็คือ โอ้ย ย้านงูก็ย้าน ต้นอันนี้ค่ะ มีผู้ใดจำได้บ่คะ มีผู้ใดจำได้บ่เนาะ ต้นนี้จำได้ว่าสมัยเด็กน้อยนี่คือ จะไปส่อนเนาะ ไปส่อนแล้วก็ไปหาอิหยังก็ล่ะ ไปหาไข่แมงดาน่ะค่ะ รู้สึกว่ามันจะอยู่ในใต้ต้นอันนี้แหละ แต่ว่าบ่รู้ต้นหยัง มันจะขิวๆ ต้นอันเนี้ย ขิวมากๆ ดมกลิ่นมันซะหน่อย ไม่ดมไปเป็นไม่รู้กี่ปีละ 20 ปีแล้วมั้ง หอม แล้วขิวอ่ะ <laughs> แต่มาวันนี้หอม หอมจังเบย หอมกลิ่นทุ่ง ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะกลับบ้านแล้ว แม่ถ่ากินข้าว แต่เจ้าของบ่กินดอก อันนี้คือใบสาบเสือ หญ้าฝรั่งบ่ ใบสาบเสือ หญ้าฝรั่งบ่ ภาษาอีสานนะคะ บ่ได้กระแดะเด้อค่ะ จำบ่ได้อีหลี ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง บ้านเฮาก็สิ เวลามีแผลนะคะ สมัยแต่เก่าเพิ่นก็จะขยี้ ขยี้ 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 ทางคนถุยน้ำลายใส่ ที่จริงมันก็สกปรกอยู่เนาะ น้ำลายจริงๆแล้ว ขยี้ ขยี้ พอให้มีน้ำนิดนึง แล้วก็แตะลงเป็นแผล มันเป็นโตที่ห้ามเลือดค่ะ หยุดเลือด ใส่แผลก็จะแสบๆนิดนึง อันนี้จะโดนประจำ เพราะว่าเจ้าของนี่เป็นคนขี้ดื้อ แล้วก็มีดบาดมือจนบ่มีหม่องบาดแล้วอะนะ อันนี้คือใบสาบเสือ หญ้าฝรั่งค่ะ อันนี้คือบรรยากาศท่งๆ เอาข้าวมาส่งพ่อ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็อย่านอนไห้เด้อ ยามนี้เด้อ ผู้ใดเบิ่งแล้วรู้สึกว่ามักแบบนี้ อยากเห็นแบบนี้อีกอะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะพยายามมาถ่ายให้เบิ่งหลายๆ บรรยากาศท่งๆ นาๆ แบบเนี้ย สิได้เผื่อนะ เสียงรถพ่อใหญ่ <laughs> ไถจวดๆ พ่อใหญ่สาร เอ้ย พ่อใหญ่สาร ขยันคักเนี่ยจะเป็นขยัน โอเคค่ะ เบิ่งลูก เดี๋ยวถ้าข้าวขึ้นสวยๆ ถ้าอยู่ทันนะ จะถ่ายให้เรื่อยๆ ผู้ใดอยากเบิ่งกะปักหมุดไว้นะคะ กดไลค์แล้วก็ยกโป้ให้ แล้วก็เขียนไว้ว่าอยากเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายจะลงให้เบิ่งสำหรับคนไกลบ้าน คนที่เจอบรรยากาศโควิดแล้วก็บ่ได้มาบ้านเฮานะคะ จะมาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้เจ้าของมีโอกาสแล้วก็เลยอยากแบ่งปันนะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งเขียนไว้เด้อ แล้วเจอกันนะจ้า ไปกินข้าวแลงก่อน สวัสดีค่ะ